อัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลทุกวันก่อนใคร อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ สื่อเยอรมันเผย ลิเวอร์พูลเลิกสนใจโคนาเต้แล้ว สปอร์ตบิลสื่อชื่อดังของประเทศเยอรมนีได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่า ทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้แจ้งกับอาร์เบไลป์ซิกโดยที่พวกเขาไม่ได้สนใจที่จะคว้าตัวอิบราฮิมาโคนาเต้มาร่วมทีมแต่อย่างใด โคนาเต้กองหลังชาวฝรั่งเศสมีข่าวกับหงส์แดงมาอย่างต่อเนื่อง โดยพวกเขากำลังมองหากองหลังคนใหม่เพื่อเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ หลังจากที่บรรดากองหลังตัวหลักของทีมอย่างเวอร์จิลฟานได โจโกเมสและโจเอลมาติปต่างก็ได้รับบาดเจ็บหนักจนต้องพักทั้งฤดูกาลไปพร้อมๆกัน อย่างไรก็ตามตามรายงานข่าวล่าสุดจากทางเยอรมนีได้ระบุว่าลิเวอร์พูลนั้นได้แจ้งกับทางโอลิเวอร์มินสลาฟผู้บริหารของอาร์เบไลป์ซิกว่าพวกเขาไม่ได้ต้องการที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อโคนาเต้แต่อย่างใด โดยทางด้านของสปอร์ตบิลยืนยันว่าในขณะที่เซนเตอร์แบ็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางของเขาอย่างแน่นอนหลังจากที่ผู้บริหารของอาร์เบไลป์ซิกได้มีการต่อสายตรงถึงลิเวอร์พูลเพื่อสอบถามถึงเรื่องนี้ โดยทางด้านของมินสลาฟผู้บริหารของอาร์เบไลป์ซิกนั้นได้กล่าวกับสื่อของประเทศเยอรมนีว่าทีมจากเมืองเมอร์ซี่ไซด์ได้แจ้งกับเขาเอาไว้แล้วว่าโคนาเต้นั้นไม่ใช่เป้าหมายของสโมสรและพวกเขาจะไม่มีการยื่นข้อเสนอเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอน โดยมีการคาดการณ์กันว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเจอร์เกนคล็อปก็คือโอซานคาบักที่กำลังทำผลงานได้ดีในการยืมตัวมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์และมีออปชั่นในการซื้อขาดเพียงแค่ สิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้น โดยถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นจะตกเป็นข่าวว่าไล่ล่าตัวโคนาเต้มาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาและนักเตะรายนี้ก็กลายมาเป็นเป้าหมายหลักของทีมจากอังกฤษเมื่อไดโยอุปาเมกาโนกองหลังตัวหลักอีกคนของอาร์เบไลป์ซิกนั้นตัดสินใจเซ็นสัญญากับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแบบล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวโดยตลอดว่าพวกเขาไม่ได้ให้ความสนใจกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้แต่อย่างใด โดยสื่อดังกล่าวได้ให้เหตุผลว่าเจอร์เก้นคล็อปนั้นได้หันไปจับตาโอซานคาบักปราการหลังที่เขายืมตัวมาจากชาลเก้ศูนย์สี่ในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวมากกว่า โดยสำหรับดาวเตะทีมชาติตุรกีเขาย้ายมายังถิ่นแอนฟิลด์ด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ โดยที่ทีมจากอังกฤษได้จ่ายค่ายืมตัวให้กับชาลเก้เป็นเงิน ห้าแสน ปอนด์พร้อมทั้งมีออปชั่นในการซื้อขาดที่ราคา สิบแปด ล้านปอนด์เท่านั้น โดยทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็มองว่าโอซานคาบักเองกำลังทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูล โดยเจ้าตัวนั้นมีพัฒนาการที่น่าพอใจ และก้าวขึ้นมาเป็นปราการหลังแกนหลักในแนวรับของทีม โดยจับคู่กับนาธาเนียลฟิลิป ปราการหลังดาวรุ่งของทีม ทดแทนการขาดหายไปของเวอร์จิลฟานไดและโจโกเมส ที่ได้รับบาดเจ็บยาวทั้งฤดูกาลได้เป็นอย่างดี ขณะที่ทางด้านของโคนาเต้นั้นมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งทำให้นายใหญ่ของหงส์แดง เลือกที่จะให้ความสนใจกองหลังชาวเติร์กอย่างโอซานคาบักมากกว่า เพราะว่ามีค่าตัวที่ถูกกว่าเกือบครึ่งหนึ่ง ถ้าหากพวกเขาตัดสินใจใช้ออปชั่นในการเซ็นสัญญาถาวรหลังจบฤดูกาลนี้ สื่อดังเชื่อโมฮัมเหม็ดซาลาห์จะอยู่กับลิเวอร์พูลอีกไม่นานเท่านั้น ดีนโจน นักข่าวของทางยูโรสปอร์ตได้ออกมายืนยันว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลยังคงต้องการที่จะย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ในอนาคตอันใกล้นี้ ตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโค ข่าวเรื่องการย้ายทีมของดาวยิงทีมชาติอียิปต์ยังคงมีออกมาอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่เจ้าตัวได้เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อจากประเทศสเปน เกี่ยวกับอนาคตของตนเองเอาไว้ โดยตัวเขาได้ยอมรับว่าเขาฝันถึงการย้ายไปเล่นให้กับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาในอนาคต โดยทางด้านของดีนโจนได้ออกมายืนยันความคิดของโมฮัมเหม็ดซาลาห์อีกครั้ง หลังเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายกับเรอัลมาดริดด้วยสกอร์ สามประตูต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกแรก เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยโจนได้ระบุว่า มันชัดเจนว่าซาลาห์นั้นเริ่มที่จะคิดถึงชีวิตหลังการย้ายออกจากลิเวอร์พูลแล้ว ผมเคยบอกมาแล้วก่อนหน้านี้เมื่อไม่กี่เดือนก่อน ว่าเขามีความมุ่งมั่นที่จะพิสูจน์ตัวเองที่ไหนสักแห่ง เขามีช่วงเวลาที่ดีกับลิเวอร์พูล และเขาทำได้เหนือความคาดหมาย แต่ตัวเขาก็ยังคงต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่า นี่มันยังไม่ใช่จุดสูงสุดของเขา เขาอยากที่จะย้ายทีม และลงเล่นที่บาร์เซโลนาหรือเรอัลมาดริด ผมเชื่อว่าซาลาห์นั้นมีความทะเยอทะยานที่จะทำแบบนั้น และเวลาที่ตัวเขาจะย้ายทีมได้นั้นก็เหลือน้อยลงเต็มที ตอนนี้อยู่ในช่วงขาลงของลิเวอร์พูลแล้ว จากการเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และต่อด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ และก็ไม่มีอะไรที่ท้าทายแล้ว และเขาจะอยู่กับทีมต่อไปทำไม ถ้าหากว่ามีสโมสรไหนที่ยื่นข้อเสนอพร้อมเงินก้อนโตเข้ามา ผมคิดว่าซาลาห์จะย้ายทีม และเขาน่าจะคิดว่าเรอัลมาดริดจะเป็นทีมที่เหมาะสมกับเขามากที่สุด ดีนโจน นักข่าวของยูโรสปอร์ตให้สัมภาษณ์ ริโอ เฟอร์ดินานด์ออกโรงแนะเทรนต์ว่าจะต้องทำอย่างไรเพื่อคืนฟอร์มเก่งอีกครั้ง ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังของทีมชาติอังกฤษ ระบุว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ ฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลนั้น ควรที่จะกลับไปเน้นเรื่องพื้นฐาน เพื่อที่จะได้กลับมาเป็นแบ็กขวาชั้นยอด พร้อมมั่นใจว่าทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ริโอ เฟอร์ดินานด์อดีตยอดกองหลังชาวอังกฤษ ออกโรงแนะนำเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์แบ็กขวาของลิเวอร์พูล สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ว่าตัวเขาจะต้องกลับไปเล่นด้านพื้นฐานให้ดี เพื่อที่จะได้กลับมามีฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ช่วงหลายฤดูกาลก่อนหน้านี้ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นั้นทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนได้รับคำชมว่าเป็นหนึ่งในแบ็คขวาชั้นยอดของทวีปยุโรป โดยเฉพาะในด้านของเกมรุก ที่เจ้าตัวสามารถทำแอสซิสต์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำ แต่ในฤดูกาลนี้เขาฟอร์มตกลงไปเป็นอย่างมาก โดยฤดูกาลนี้นั้น เขาเพิ่งจะทำแอสซิสต์ในลีกไปได้เพียงแค่สี่ครั้ง แถมในนัดล่าสุด เขาก็มีส่วนทำให้ทีมเสียประตู จนลิเวอร์พูลต้องแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศในเลกแรกอีกด้วย โดยริโอ เฟอร์ดินานด์ได้กล่าวระหว่างทำหน้าที่นักวิเคราะห์ให้กับ บี ที Sport สื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษว่า ผมก็หวังว่าพวกเขาจะเรียนรู้จากเกมนี้ได้ และผมคิดว่าพวกเราทุกคนต่างก็เคยเจอกับช่วงเวลาที่ฟอร์มตก ในช่วงที่ยังอายุน้อยๆมาก่อน เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์กำลังเจอกับหลายเรื่อง เขาเคยมีช่วงที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่อง แต่ตอนนี้เขาเจอกับความกดดันนิดหน่อย แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือการเรียนรู้จากมัน ผมเองก็เคยอยู่ในจุดนี้มาก่อน กับการที่เล่นพลาดหลายต่อหลายครั้ง พอลองมองย้อนกลับไปแล้ว คุณก็จะพบว่าเรื่องเหล่านั้นเป็นพื้นฐาน เป็นรากฐานที่คุณจะต้องเก็บเป็นส่วนหนึ่งในเกมการเล่นของคุณให้ได้ เพราะแม้ว่าคุณจะเล่นได้ดีในระดับใดระดับหนึ่ง แต่บางครั้งคุณก็ต้องทำการรีเซ็ต พิจารณาสิ่งที่เกิดขึ้น กลับไปยังเรื่องพื้นฐานและเล่นให้ง่ายขึ้นนิดหน่อย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านเกมรับ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ผมมั่นใจว่าหลายอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปสำหรับเขา แต่เขาจะต้องเข้าใจเรื่องต่างๆด้วยตัวเอง แก้ไขปัญหาและเดินหน้าต่อไป ริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานปราการหลังทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ของพวกเรานั้น จะต้องปรับปรุงในจุดไหนเพื่อคืนฟอร์มเก่งกลับมาอีกครั้ง อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ และกดติดตามช่องของเราเอาไว้ เพื่อรับชมข่าวของลิเวอร์พูลต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ